กรุงเทพมหานคร เมืองแห่งมหานคร ด้วยสภาพที่เป็นเมืองหลวงของประเทศ เป็นศูนย์กลางทั้งการท่องเที่ยวที่หลากหลาย มีความสวยงามที่ติดอันดับ และเป็นศูนย์กลางระบบเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามายังกรุงเทพมหานครแห่งนี้ ทำให้กรุงเทพมหานคร มีการจราจรที่หนาแน่นเพิ่มขึ้น กรุงเทพมหานคร โดยสำนักการจราจรและขนส่ง ได้มีการประสานความร่วมมือ ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล ในการหาแนวทางแก้ไขจุดที่มีการจราจรติดขัดบ่อยครั้ง หรือจุดฝืด ตามนโยบายลดหยุด ลดติด รถหยุด รถติด ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีแผนการดำเนินงานในระยะเริ่มต้น ได้แก่ 1. สำนักงานเขตประชุมร่วมกับสถานีตำรวจท้องที่ รวบรวมข้อมูลทั้งสาเหตุ และแนวทางแก้ไขจุดฝืด 2. เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบทางกายภาพ และดำเนินงานในส่วนที่สามารถปฏิบัติได้ทันที 3. สำนักงานเขตประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินงาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงาน คือ สำนักการจราจรและขนส่ง ติดตั้งป้ายจราจร สัญญาณไฟจราจร เส้นจราจร ทางข้าม กล้อง CCTV สำนักการโยธา ปรับปรุงพื้นผิวจราจร ปรับมุมถนน ทางกลับรถ ทางข้าม สำนักงานเขต เจ้าหน้าที่เทศกิจ อำนวยความสะดวก ดูแลด้านวินัยจราจร กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท การรถไฟแห่งประเทศไทย อื่นๆ งานด้านจราจรในพื้นที่รับผิดชอบ ขอคืนและปรับปรุงพื้นผิวจราจร ผลการติดตามสรุปจุดฝืดการจราจร FRICTION SPOT ในกรุงเทพมหานครรวม 270 จุด กรุงเทพมหานครกับการจัดการจุดฝืด รถหยุด รถติด รถหยุด รถติด